บทที่แปดนะครับชื่อบทเรียนก็คือพูดเพราะนะครับ ในส่วนอธิบายเพิ่มเติมความรู้สำหรับบทนี้นะครับก็จะยังเป็นการอ่านเขียนพยัญชนะนะครับ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอคอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอชอช้างอ่านว่าชอซอโซ่อ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอทอนางมนโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอทอทหารอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอลอจุลาอ่านว่าลอฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ ต่อไปจะเป็นการอ่านและเขียนสระนะครับสระอำอ่านว่าอำ สระเอาอ่านว่าเอา สระเอะอ่านว่าเอะสระแอะอ่านว่าแอะนะครับ เรามารู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์นะครับไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นการรู้จักเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับเรียกว่าไม้ยมกใช้ซ้ำคำหรือข้อความนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอ่านแจกลูกนะครับ กอำกำ ตอำตำ ขออำขำฉออำฉำคออำคำ ทออำทำนออำนำ กอเอาเกาตอเอาเตา ขอเอาเขาฉอเอาเฉาคอเอาเขาทอเอาเทา นอเอาเนา กอเอะเกะตอเอะเตะ ขอเอะเข ชอเอะเฉ คอเอะเค ทอเอะเท นอเอะเน กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ชอแอะแฉะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะแนะ ต่อไปอ่านสะกดคำนะครับ ทะแนะ พยัญชนะทอทหารสระอะสะกดว่าทออะทะ นอหนูสระแอะสะกดว่านอแอะแนะอ่านว่าทะแนะ เอะอะ พยัญชนะออ่างสระเอะสะกดว่าอเอะอ่านว่าเอะ ออ่างสระอะสะกดว่าออะอ่านว่าอะอ่านว่าเอะอะ ในน้ำนะครับพยัญชนะนอหนูสระไอไม้ม้วนนะครับสะกดว่านอไออ่านว่าใน น้ำนอหนูสระอำวรรณยุกต์ไม้โทสะกดว่านออำนำไม้โทน้ำอ่านว่าในน้ำนะครับ ต่อไปนะครับให้เรียนฝึกอ่านและเขียนคำเกะกะปะแปะแกะดำนำไป ใบชาหารือซื้อผ้าม้าดุ จุใจไล่ตีสีน้ำถ้ำเขา เต่าทะเลเฮฮามาว่าไม่ดีมีให้ดูภูเขาไฟในคูน้ำ ทำเอะอะนะจ๊ะพี่ดีแน่แน่ ต่อไปนะครับให้เรียนฝึกอ่านและเขียนประโยคนะครับพ่อขี่ม้าไปป่าภูผาแวะดูคูน้ำในถ้ำมีเต่าตัวโตแม่จ๊ะแม่จ๋าเด็กๆมาหาจ้ะ